เรียนประธานสภาที่เคารพ ผมนทีพัฒน์ กุลเศรษฐสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับสำหรับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศฉบับนี้ มีขึ้นเพื่อปรับปรุงแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งผมมีความคิดเห็นว่าร่างพรบฉบับนี้มีปัญหาอย่างมาก และไม่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อการนำไปใช้ ทำไมผมจึงกล่าวว่าร่างพรบฉบับนี้มีปัญหา ผมขอยกตัวอย่างให้ท่านประธานได้เห็นได้ฟังบางประการนะครับ ประการแรกคือร่างพรบฉบับนี้จะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเพิ่มขึ้น อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทุกวันนี้การศึกษาของไทยมีความเหลื่อมล้ำอย่างมาก โรงเรียนรัฐส่วนใหญ่ถูกมองว่าเป็นโรงเรียนที่คุณภาพไม่ดี ในขณะที่โรงเรียนเอกชนถูกมองว่ามีคุณภาพดีกว่า ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วทุกโรงเรียนนั้นควรจะมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกัน และแทนที่รัฐบาลจะยกระดับให้โรงเรียนมีคุณภาพการศึกษาที่ใกล้เคียงกัน แต่การออกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้กลับยิ่งสร้างความเหลื่อมล้ำให้มากขึ้นไปอีก โดยเอื้อให้โรงเรียนเอกชนมีคุณภาพและเข้มแข็งเหนือกว่าโรงเรียนรัฐ ในทางกลับกันการศึกษาในโรงเรียนรัฐกลับไม่ได้มีมาตราอะไรใดเลยที่มุ่งพัฒนาคุณภาพอย่างจริงจัง ทำไมเราจึงไม่มุ่งพัฒนาโรงเรียนรัฐให้มีคุณภาพ และไปเพิ่มการประกันสิทธิที่เกี่ยวเนื่องกับการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แต่กลับไปให้สิทธิและเสรีภาพในการจัดการศึกษาโดยภาคเอกชนมากขึ้น ดังนั้นร่างพรบฉบับนี้เหมือนจะจงใจทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเพิ่มขึ้นไปอีกใช่หรือไม่ครับ ท่านประธานครับปัญหาต่อไปคือสิทธิทางการศึกษาของผู้เรียนนั้นขาดหายไป ท่านประธานครับ เดิมพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับปี สี่สิบสอง ในมาตรา เจ็ด จะเห็นได้ว่าภาครัฐได้ให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างมาก แต่ร่างใหม่ฉบับนี้ไม่มีข้อความดังกล่าวเลย แสดงถึงทัศนคติของภาครัฐที่ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้ ทั้งๆที่สิ่งนี้เป็นความมุ่งหมายสำคัญของการศึกษาตามปฏิญญาสากลข้อ ยี่สิบหก และทัศนคติที่ไม่ใส่ใจในเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อสิทธิของนักเรียนในหลายประการ เช่น สิทธิในการเข้าถึงการศึกษาของคนด้อยโอกาส ซึ่งเดิมในพรบปี สองห้าสี่สอง สองห้าสี่สอง มาตรา สิบ กำหนดไว้ว่า รัฐต้องจัดให้กลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย จิตใจ หรือเด็กผู้ที่ไม่มีผู้ดูแล ได้เข้าถึงการศึกษา โดยจะต้องจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ร่างที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้ กำหนดไว้ในมาตรา สิบสี่ อนุ แปด มีเพียงแค่รัฐต้องจัดให้คนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษที่คณะกรรมการกำหนดได้เรียนอย่างเหมาะสม แล้วคำถามคือใครบ้างจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ จะมีเด็กที่ตกหล่นไปอีกจำนวนมากเท่าไหร่ มากกว่านั้นคือหน้าที่ในการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ได้หายไปจากร่างพรบฉบับนี้ครับ และที่สำคัญครับท่านประธานตามพรบปี สี่สิบสอง มาตรา สิบเอ็ด พ่อแม่ผู้ปกครองมีหน้าที่ที่จะต้องส่งบุตรหลานให้ได้รับการศึกษาจนจบม หก แต่ร่างพรบฉบับนี้กลับตัดหน้าที่นี้ออกไป อีกทั้งยังได้ตัดหน้าที่ของรัฐบาลในการให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินอุดหนุนและสิทธิประโยชน์ทางภาษีตามมาตรา สิบสาม ออกไปอีกด้วย อย่างนี้แสดงว่ารัฐต้องการจะลดภาระตัวเองโดยไม่สนใจว่าจะต้องมีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาอีกจำนวนมากเท่าไหร่ ท่านประธานครับ ปัญหาประการที่สามก็คือพัฒนาการของเด็กถูกปิดกั้นภายใต้กรอบความคิดที่คับแคบเกินไป ในมาตรา แปด กำหนดว่าเด็กแต่ละช่วงวัยจะต้องถูกฝึกฝนจนมีคุณลักษณะอย่างไร ตัวอย่างเช่นเด็กในช่วงวัยอายุ หกถึงสิบสอง ปีจะต้องภูมิใจและตระหนักในความสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ภาคภูมิใจในความเป็นไทยซึมซับในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรับรู้ถึงความงามของธรรมชาติเป็นต้น ซึ่งการกำหนดให้เด็กในวัยช่วงวัยนั้นวัยนี้จะต้องบรรลุสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นการตีกรอบให้กับเด็กที่แคบจนเกินไป เพิ่มความเครียดให้กับเด็กไม่ยืดหยุ่นต่อการพัฒนาการของมนุษย์ที่แตกต่างกัน สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าผู้ร่างพรบฉบับนี้ขาดความเข้าใจพัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละช่วงวัยและการกำหนดเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการปลูกฝังลัทธิชาตินิยม ไม่เปิดโอกาสให้เด็กเรียนรู้ชื่นชอบในสิ่งตามที่เด็กนั้นสมัครใจ ท่านประธานครับ นอกจากพรบฉบับนี้จะส่งผลกระทบต่อนักเรียนแล้ว ก็ยังเปิดโอกาสให้เกิดการใช้อำนาจโดยมิชอบจากผู้มีอำนาจและเกิดความไม่เป็นธรรมต่อครูได้ โดยในมาตรา สามสิบสอง ระบุว่าครูมีหน้าที่เอื้ออำนวยเพื่อให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายตามมาตรา แปด ซึ่งส่งผลต่อการวัดประสิทธิภาพของครู แต่คุณลักษณะหลายอย่างที่กำหนดในมาตรา แปด ไม่มีตัวชี้วัดที่แน่ชัดและเหมาะสม อย่างเช่นเด็กจะต้องตระหนักในความสำคัญของชาติ ผมขอถามท่านประธานครับว่าท่านประธานจะวัดยังไงครับว่าเด็กคนนี้นั้นมีความรักชาติ และนอกจากมาตรา แปด แล้วมาตรา สามสิบสี่ ก็ได้มีการกำหนดคุณลักษณะทั่วไปของครูไว้อย่างคลุมเครือ การกำหนดไว้แบบนี้ส่งผลให้เกิดการใช้ดุลยพินิจและเลือกปฏิบัติ ซึ่งคุณลักษณะนี้ถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประเมินผลปฏิบัติงานและการออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของครู ส่งผลต่อการเลื่อนขั้นวิทยาฐานะและเงินเดือนของครู และการประเมินผลครูตามลักษณะแบบนี้ไม่มีทางทำให้ครูที่มุ่งสอนเพื่อเด็กได้รับค่าตอบแทนที่ยุติธรรม ท่านประธานครับ ตามที่ได้กล่าวมานี้ ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวเพียงส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากร่างพรบฉบับนี้เท่านั้น และเมื่อหากไปเปรียบเทียบกับประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกตลอด ยี่สิบ ปีอย่างฟินแลนด์ ซึ่งหัวใจสำคัญของพรบการศึกษาของฟินแลนด์คือ เรื่องสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จึงได้มีการให้เด็กนั้นได้เรียนฟรีแบบฟรีจริงๆ จนจบปริญญาเอก การเรียนการสอนที่เน้นให้เด็กนั้นเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหามากกว่าการท่องจำ และเปิดโอกาสให้ครูนักเรียนผู้ปกครองแสดงความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงแผนการศึกษา ส่งผลดีต่อคุณภาพการศึกษา และเกิดผลสัมฤทธิ์ให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม โดยประชากรทุกคนในฟินแลนด์นั้นอ่านหนังสือออก และผลการสอบปีซ่าของฟินแลนด์ในวิชาที่อ่อนที่สุดคือวิชาคณิตศาสตร์ แต่ก็ยังอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ในขณะที่ประเทศไทย วิชาที่ดีที่สุดคือวิชาคณิตศาสตร์ แต่ยังได้แค่อันดับที่ ห้าสิบห้า จาก เจ็ดสิบเก้า ประเทศเท่านั้น ท่านประธานครับ ร่างพรบฉบับนี้ไม่ได้ช่วยให้ระบบการศึกษาไทยก้าวไปข้างหน้า มีแต่จะดึงให้ถอยหลังกลับมาเท่านั้น แล้วเราจะปล่อยให้ลูกหลานของเราเข้าสู่ระบบการศึกษาแบบนี้เหรอครับ ดังนั้นผมจึงไม่สามารถเห็นชอบกับร่างพรบฉบับนี้ได้จริงๆครับ ขอบคุณครับ